ช่วงล่าท้าผี
ข้าพเจ้าจอห์นนี่เห่าครับ ขอมาพิสูจน์ถ้าเกิดว่ามีวิญญาณนะครับขอให้ปรากฏตัวให้ข้าพเจ้าเห็นด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับ
อืมไม้มันระเบิดอ่ะ
มีอะไร อืม แสบตามากตอนนี้
ลุกได้ไหมอ่ะ
เพียงแค่เอ่ยปากว่าจะพิสูจน์จู่ๆไม้ที่อยู่ในกองไฟก็ระเบิดขึ้นทันทีครับหรือนี่อาจจะเป็นลางบอกเหตุก็เป็นได้
ตอนนี้นะฮะคุณสองคนนะครับ ได้ข้ามไปสู่โลกของวิญญาณแล้วนะครับ ออกมาเลยครับ บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่เปิ้ล
หนาวอ่ะ
มืดมากเลยครับ
มืดตื้อเลยด้วย
พี่เปิ้ลพูดตามแท็กนะฮะ
ค่ะ
เราเป็นคนมอญเหมือนกัน
เราเป็นคนมอญเหมือนกัน
เราอยากให้คุณมาต้อนรับเรา
เราอยากให้คุณมาต้อนรับเรา
เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เขารับรู้แล้วนะคะ
ตอนนี้คุณเจนสัมผัสได้อยู่ตรงไหนฮะ
ใช่เขารับรู้แล้วค่ะ
แท็ก
ครับพี่เปิ้ล
พี่รู้สึกเหมือนมีคนอยู่บนต้นไม้อ่ะ
เขารับรู้ค่ะ
ต้นไหนฮะ
ตรงเนี้ย หนาวอ่ะ หนาวมากเลยอ่ะ
ตอนนี้พี่เจนสัมผัสได้ไหมฮะ เขาอยู่ตรงนี้
รับรู้ เขามองอยู่ เขามองตลอดเลยค่ะ
เขามองอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
มองจากชั้นบนนะคะ
ใบไม้มันแกว่งเฉพาะบนหัวพี่อ่ะ
ใบไม้ตรงอื่นเขามันมันมีมีลมพัดอะไรบ้างฮะ
ตรงอื่นไม่แกว่งเลยอ่ะ
ถ้าสมมติว่ามีลมพัดจริงๆนะฮะ มันควรทั้งต้นนะครับมันไม่ควรแค่เฉพาะจุดเดียวนะฮะ
คุณผู้ชมลองจินตนาการในสิ่งที่คุณเปิ้ลเห็นนะครับว่ามีคนนั่งอยู่บนต้นไม้นี้และกำลังจ้องมองมาที่ทั้งคู่อยู่น่าขนลุกทีเดียวครับ
พี่เปิ้ลฮะไปอยู่ตรงที่บ้านครับ กับหลังหันครับ ได้ยินไหมฮะ อ้าว
พี่เปิ้ลกลับหลังหัน
จินถามพี่เปิ้ลนี่พี่เปิ้ลเป็นไร
พี่เปิ้ลเป็นไรครับ พี่เปิ้ล
เหมือนมีคนจ้องอยู่
เปิ้ลเป็นไรครับ
มีคนจ้อง
นี่ไง พี่เจนฮะ พอเดินผ่านบ้านหลังนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เหมือนเขาอยู่ข้างบนน่ะนะคะ
ซึ่งมองเราอยู่ปะครับ
ค่ะเหมือนเขารู้อะค่ะวิญญาณเขารู้ได้
ชัดเจนแล้วนะครับว่าบนชั้นสองในบ้านหลังนี้มีดวงวิญญาณอยู่จริงและที่เขากำลังจ้องมองอยู่นั้นจะเป็นการสื่อสารอะไรหรือไม่
ก่อนที่พี่เปิ้ลจะบอกนะครับคุณเจนบอกก่อนแล้วนะฮะว่าเห็นคนจ้องนะครับตรงที่หน้าตรงที่หน้าต่างแล้วสักพักหนึ่งพี่เปิ้ลก็รู้สึกว่ามีคนจ้องนะฮะเรียกเขาลงมาเลยครับบอกเขานะครับว่าให้พาไปอีกบ้านหนึ่งครับ
เขาจ้องอยู่ ใช่ค่ะเป็นผู้ชาย
ช่วยพาเราไปบ้านอีกหลังหนึ่งด้วย
เดินเลาะข้างบ้านไปเลยครับ พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลสัมผัสอะไรได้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 บ้างเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้ละ
พี่รู้สึก เหมือนเห็นคนหลายคน นั่งอยู่บนหลังคาค่ะ
ฮะ
สัมผัสพิเศษของคุณเปิ้ลที่เห็นคนอยู่บนหลังคานั้นเล่นเอาคุณแท็กถึงกับประหลาดใจเลยทีเดียวครับ
ดูดิเวลาพี่อยู่ตรงไหนใบไม้มันก็พัดอ่ะ พี่รู้สึกเหมือนมีอะไรมองจากข้างบนตลอดเวลาเลยอ่ะ
อยากให้ทั้งสองคนนะฮะลองข้างๆบ้านไปเลยครับ
ไปไหนอะคะแท็กมันมืดมากเลยนะ
เห็นประตูไหมครับเข้าไปเลยครับ
โอเคค่ะ
ผมอยากให้พี่เปิ้ลนะครับไปห้องใต้บันไดครับ
ในภารกิจที่สองผู้กล้าจะต้องทำการสำรวจดวงวิญญาณภายในบ้านโดยเริ่มจากห้องใต้บันไดครับ
ขอเข้าไปหน่อยนะคะ
ถามเขาดิค่ะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้บ้าง
พี่เปิ้ลฮะ
คะ
พี่ พี่เปิ้ลลองถามเขาดิครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้บ้างครับ
ช่วยบอกด้วย มีอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้บ้าง แท็ก
ครับ
รู้สึกเหมือน มีอะไร ครอบหัว
อะไรครอบหัวพี่
ผ้าครอบจากหัวลงมาแล้วมันรัดคอหายใจไม่ออกอ่ะ
ที่ว่าเหมือนเขาจะบอกอะค่ะว่าว่าบ้านหลังนี้คงมีโจรมาปล้นแล้วโดนฆ่าโดนทำร้ายอ่ะ
ทรมานในบ้านหลังเนี้ย
นี่ไง
อืม
รัดปากรัดจมูกรัดคออ่ะหายใจไม่ออกอ่ะ
เสียงเบามากแล้วเขาเป็นเสียงค่ะพูดเลยว่าโดนฆ่า แล้วก็ เหมือนกับทรมานนะคะแล้วก็โหดเหี้ยมเหมือนกับเขาพยายามบอกนะคะแล้วเขาพยายามให้เราเห็นภาพย้อนซึ่งมันเป็นภาพที่น่ากลัวและชัดเจนมาก เหมือนกับโจรน่ะเหมือนเขาเอาผ้ารัดที่ปากเงี้ยไม่ให้ไม่ให้ร้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บีบคอ
อีกครั้งที่สัมผัสของคุณเปิ้ลและคุณเจนตรงกันอย่างไม่น่าเชื่อหรือนี่อาจเป็นการสื่อสารถึงความทุกข์ทรมานของดวงวิญญาณในบ้านมอญหลังนี้กันแน่
เหมือนเขาให้รับรู้อะค่ะ
พี่เปิ้ลออกมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นสองกันนะครับ ห้องขวามือครับ น้องผู้ชายอยู่ข้างนอกรอครับ
ต้องระวัง
ค่ะ
อ่ะพี่เปิ้ลอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับ
ได้ยินเสียงร้องอ่ะ
ใครร้อง
ไม่รู้อ่ะเสียงผู้หญิงร้อง
ร้องแบบไหนฮะ
ร้อง ร้องกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
ในนั้นนอกจากพี่เปิ้ลแล้วไม่มีใครเป็นผู้หญิงนะครับ
แล้วเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่คุณเปิ้ลได้ยินนั้นเป็นเสียงกรีดร้องของใครกันแน่
มีมีจิตหรือว่ามีอะไรอยากโดนจิตโดนใจให้อยากขึ้นชั้นบนไหม
มีค่ะ
ถ้ามีก็ขึ้นครับ ขึ้นไปฮะ
และจู่ๆคุณเปิ้ลก็มีความรู้สึกอยากขึ้นไปสำรวจชั้นบนทางทีมงานจึงได้ปล่อยให้คุณเปิ้ลขึ้นไปสำรวจตามความรู้สึกของเธอครับ
ข้างบนเป็น ดาดฟ้าแท็ก ดูแบบ รกร้างมากเลยอ่ะ มันไม่มีคนมานานแล้วอ่ะ
พี่เปิ้ลรู้สึกว่าพี่เปิ้ลอยากจะไปห้องขวาหรือห้องซ้ายหรือว่าใครโดนจิตโดนใจอยากให้ไปทางขวาทางซ้ายฮะพี่เปิ้ลเป็นคนเลือกเลยครับ
อยากไปทางซ้ายค่ะ
และในห้องซ้ายมือจะมีอะไรรอคุณเปิ้ลอยู่หรือไม่ช่วงหน้าครับ
เขาเข้ามาอยู่ในห้องแล้วไงคะ
พี่ เห็นเหมือน ลุงคนนึงใส่เสื้อกล้ามกับ ผ้าขาวม้าคล้ายๆที่พี่นั่งเลยอะ
โซดาช้าง รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก ข้าวโพดอบกรอบตราทวิสโก